ครูมนต์ชีพ ศิวะสินางกูร หรือครูเป็ด ผู้ร่วมก่อตั้งพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าวันนี้ทีมการศึกษาที่คุ้นเคยได้กลับมาคุยกันผมชอบคำพูดของคุณกิตินันท์แกบอกว่าระบบการศึกษาต้องทำหน้าที่เหมือนโคบาล โคบาลจะไม่ต้อนวัวตัวแรกๆเพราะเขาไปของเขาเองได้แต่ต้องไปต้อนวัวตัวท้ายๆตัวที่อ่อนแอตัวที่วิ่งไม่ทันฝูงประคับประคองทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้หลุดไปจากฝูง ระบบการศึกษาที่ดีก็เช่นกันต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแล้วระบบการศึกษาบ้านเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่าทุกคนคงมีคำตอบยิ่งเจอโควิดยิ่งแสดงให้เห็นความเปราะบางของระบบการศึกษาเราวัวหลุดจากฝูงไปเพียบเลยแล้วไม่รู้ว่าจะตามกลับมาได้เท่าไหร่ พวกเราฝันถึง Big Data ที่จะเก็บข้อมูลเกี่ยวกับตัวนักเรียนเป็นรายคนเขาชอบเรียนอะไรไม่ชอบอะไรสอบวิชาไหนได้ดีร่วมกิจกรรมแบบไหนบ้างความประพฤติเป็นอย่างไรและมีระบบ AI คอยวิเคราะห์เด็กคนไหนถนัดไปในแนวไหนจะได้มีคำแนะแนวการศึกษาต่อได้อย่างถูกทางหรือแม้แต่คอยดูว่าคนไหนเริ่มจะมีแววหลุดจากระบบต้องมีการเข้าไปประคับประคอง ฟังดูแล้วเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตทีเดียวแต่จะมีเรื่องไหนใหญ่ไปกว่าการพัฒนาคนในชาติล่ะ คุณภาพของพลเมืองคือคุณภาพของประเทศการลงทุนพัฒนาคุณภาพพลเมืองคือเรื่องจำเป็นที่สุด